เฮ้ย เบื่อจริงๆเลยเอาก่อนหัวเพิ่งรักษาหายดีเนี่ยโอ้ยจะไม่ทำร้ายตัวเงินตัวทองอีกแล้ว วันนี้เบื่อเบื่อ มาล่าปลาในลำธารนี้หน่อย คนก็เยอะจริงๆเลยเนี่ย เฮ้ย ตรงนั้นน่าจะมีอยู่ ใต้โขดไม้พวกนี้ น่าจะมีปลาอยู่อ่ะนี่ไง นี่ไงเฮ้ย เฮ้ยหัวมันเล็กเหลือเกิน ขว้างไปไว้บนบกแล้วกัน เฮ้ย เสียเวลาจริงไอ้พวกตัวเล็กๆเนี่ย อ่ะนี่ไง นี่แน่อืม อ่ะยังตัวเล็กอยู่เลยเนี่ย เฮ้ย มีแต่ตัวเล็กๆทั้งนั้นตอนแรกดูในน้ำเหมือนจะตัวใหญ่ไอ้ตัวนี้เอ้ยเอ้ย แทงไปเอ้ย นี่ ไอ้ จับดูสิ โอ้ยแทง ตัวเล็กอีกแล้ว ทำไมได้แต่ตัวเล็กๆวะเนี่ย เอาละ ใต้โขดนี่กัน ไม่แน่อือ อ๋อ โอ้ย ตัวเล็กๆสิบกว่าตัวได้แล้วมั้งที่โยนขึ้นฝั่งไปเนี่ยโอ้ย เฮ้ย ไม่ได้ทำมาหากินเลยเฮ้ยตรงนั้นอะ น้ำตกลำธารแถวนี้ มันจะต้องมีตัวใหญ่อยู่บ้าง เอาละไอ้ตัวนี้ นี่ไง เอาไม่ได้เลยเนี่ย อ่ะ อยู่ตรงนี้ ลองดูสิ เอาละตรงนี้ปลาอะไรกัน ปลาขาฉันอ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ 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 มาแทงโดนขาตัวเองได้ไงเนี่ย หรือว่า กรรมจะตามสนองอีกแล้ว โอ๊ยดึงไม่ออกด้วย ดึงออกแค่ไม้ เออ สมวก โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยฉันไม่น่าเอ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้ย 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 เดินไม่ได้แล้ว ต้องคลานกลับบ้าน ฉันไม่น่า เอ้ยเอ้ย ไม่แน่อือ อ๋อ จำไว้นะครับทุกคน ว่าอย่าทำเวรทำกรรม อย่าทำทุกอย่างเพื่อความสนุกของตัวเอง ปลาเนี่ยมันเป็นอาหารเราหาได้ถ้าเรากิน แต่ถ้าเกิดว่าเราแทงมันไปแล้ว แล้วปล่อยมันตายบนบกเนี่ย นั่นเลยครับ คือเวรและกรรม ใครก็ได้ช่วยด้วย